各位同学好สวัสดีครับ นักเรียนทุกๆท่านครับ พบกับหงหล่าวซือในช่วงของการเรียนภาษาจีนพื้นฐาน วันนี้หงหล่าวซือจะมาสอนคำคำหนึ่งครับคำนี้ออกเสียงเป็นภาษาจีนก็คือ或者或者แปลว่าอะไรครับ或者แปลว่าหรือ หรือว่า พอฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นักเรียนอาจจะสงสัยแล้วว่าอ้าวเมื่อ2คลิปที่แล้วหงหล่าวซือก็ได้สอนคำคำหนึ่งคำว่า还是ซึ่งแปลว่าหรือ หรือว่า ทำไมวันนี้มาสอนอีกคำหนึ่งล่ะ คำตอบก็คือว่า หรือหรือว่า还是คำนั้นที่สอนไปเมื่อ2คลิปที่แล้วเป็นหรือหรือว่าที่ใช้ในประโยคคำถาม ส่วนวันนี้ที่เราจะเรียนนะครับมันคือหรือหรือว่าที่ใช้ในประโยคบอกเล่า ซึ่งก็คือคำว่า或者ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะตั้งคำถามนะครับ เธอจะดื่มชาหรือกาแฟเนื่องจากเป็นคำถามใช่ไหมครับเราต้องใช้还是ละเราต้องถามเป็น你要喝茶还是咖啡ทีนี้สมมติคำตอบเรานะครับ ชาหรือกาแฟ ฉันดื่มได้ทั้งนั้น เราก็ตอบว่า茶或者咖啡我都可以喝เห็นไหมครับ ถามใช้还是ถาม还是เชื่อมระหว่างชาหรือกาแฟดี ส่วนคำตอบนะครับ ชา或者咖啡ดื่มได้ทั้งนั้นเป็นต้นนะครับ ประโยคที่หงหล่าวซือพานักเรียนเนี่ยนะครับไปฝึกใช้คำว่า或者มี6ประโยคดังต่อไปนี้ ประโยคแรกนะครับเพื่อสาธิตให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างหรือว่าในประโยคคำถามกับบอกเล่าหงหล่าวซือถามตอบนะครับซึ่งก็คือประโยคที่สื่อความหมายว่าเธอจะดื่มชาอู่หลงหรือชาหอมมะลิ คำตอบชาอู่หลงหรือชาหอมมะลิฉันดื่มได้ทั้งนั้น ประโยคที่2ครับ เธอจะมาบ่ายวันนี้หรือเย็นวันนี้ได้ทั้งนั้น ประโยคที่3ครับ ในวันสุดสัปดาห์ฉันอยู่ฟังดนตรีที่บ้านหรือไปวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะบ่อยๆประโยคที่4ครับเพลงไทยหรือเพลงสากลฉันล้วนแต่ชอบฟังทั้งนั้น ประโยคที่ 5 หลังเลิกเรียน เขาไปเตะฟุตบอลหรือเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆบ่อยๆ ประโยคสุดท้ายในวันนี้ก็คือ ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ คุณพ่อพาลูกๆไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ่อยๆ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาฝึกฝน ทบทวนหรือเรียนรู้ศัพท์ใหม่กัน ศัพท์บางคำก็เป็นศัพท์เก่า ถือว่าเป็นการทบทวน ศัพท์บางคำเป็นศัพท์ใหม่ เรียนรู้เพิ่มเติมครับ ศัพท์คำแรกในวันนี้เป็นศัพท์คำหนึ่งที่คนไทยเวลาเรียกชื่อของชาชนิดนี้แล้วมักจะเรียกผิดครับ ก็คือ ชาอู่หลงที่เราเรียกกันเป็นประจำ อู่หลงเป็นคำออกเสียงที่ผิดครับ เสียงที่ถูกต้องของชาชนิดนี้ก็คือ อูหลงฉา อูหลงฉา ดังนั้นเวลาที่อยากจะไปดื่มน้ำชาที่เมืองจีนนะครับ อย่าไปเรียกเป็นอู่หลงฉานะครับ อู่หลงเป็นการออกเสียงที่ผิดเพี้ยน เสียงที่ถูกต้องคืออูหลง อูหลงฉาครับ ต่อไปครับชาหอมมะลิคำนี้เคยสอนไปแล้วคือมั่วลี่ฮวาฉา มั่วลี่ฮวาฉา คำต่อไปครับ ได้ โอเค work 行行สุดสัปดาห์ วันสุดสัปดาห์周末周末ฟังดนตรี听音乐听音乐สวนสาธารณะ公园公园วิ่งจ็อกกิ้ง跑步跑步เพลง บทเพลง歌曲歌曲เพลงไทย泰文歌曲泰文歌曲เพลงสากลเคยสอนไปแล้วทบทวนครับ西洋歌曲西洋歌曲เลิกเรียน下课下课หลังจากที่后后หรือคำเต็มๆก็คือ以后以后เตะฟุตบอล เล่นบาสเกตบอลสองคำนี้เคยสอนไปแล้วทบทวนครับ เตะฟุตบอลคือ踢足球踢足球เล่นบาส เล่นบาสเกตบอล打篮球打篮球ช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ ปิดเทอมซัมเมอร์คือ放暑假放暑假ตอนขณะที่的时候的时候ดังนั้นช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ก็เอาสองคำนี้มาเชื่อมเข้าหากัน กลายเป็น放暑假的时候放暑假的时候พา带带เด็ก ลูก孩子孩子ถ้าต้องการให้เด็กหรือลูกกลายเป็นเด็กๆ ลูกๆ เราก็เติมคำว่ามันอยู่ข้างหลัง กลายเป็น孩子们เด็กๆทั้งหลาย ลูกๆทั้งหลาย孩子们ต่อไปครับ ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ท่องเที่ยว 3 คำนี้ก็เคยสอนไปทั้งนั้น ทบทวนครับ ต่างจังหวัดเรียกว่า外府外府เมืองไทยเนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดแบ่งเป็นจังหวัด แต่ที่เมืองจีนนะครับ แบ่งเป็นมณฑลก็จะใช้อีกคำหนึ่งนะครับ ดังนั้น外府ใช้กับเมืองไทย เพราะประเทศไทยแบ่งเป็นฝูครับ แบ่งเป็นจังหวัด ต่างจังหวัดเรียกว่า外府外府ต่างประเทศกัวไหวกัวไหวท่องเที่ยว旅游旅游เอาละครับ หลังจากที่ลงคำศัพท์เรียบร้อยนะครับหงเราเชื่อพานักเรียนไปผูกประโยคแล้วล่ะ ประโยคที่1นะครับ เป็นประโยคถามตอบ เพื่อสาธิตวิธีการใช้ของหรือว่าในประโยคคำถามกับหรือว่าในประโยคบอกเล่า ประโยคแรกครับ เธออยากจะดื่มชาอู่หลง หรือชาหอมมะลิ เนื่องจากเป็นคำถามเราจะใช้还是ถามนะครับ ต้องถามว่าผู้ตามครับ你要喝乌龙茶还是茉莉花茶？你要喝乌龙茶还是茉莉花茶？คำตอบก็คือ ชาอู่หลงหรือชาหอมมะลิ ฉันดื่มได้ทั้งนั้น พูดว่า乌龙茶或者茉莉花茶我都可以喝。乌龙茶或者茉莉花茶我都可以喝。ประโยคถัดไปครับ เธอจะมาบ่ายวันนี้ก็คือ今天下午หรือเธอจะมาเย็นวันนี้今天晚上ได้ทั้งนั้น พูดว่า你今天下午或者今天晚上来都行。你今天下午或者今天晚上来都行。
ประโยคที่ 3 ครับ ในวันสุดสัปดาห์ ฉันอยู่ฟังดนตรีที่บ้าน หรือไปวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะประจำ พูดว่า周末我常在家听音乐或者去公园跑步。周末我常在家听音乐或者去公园跑步。ประโยคถัดไปครับ เพลงไทยหรือเพลงสากล ฉันล้วนแต่ชอบฟังทั้งนั้น泰文歌曲或者西洋歌曲我都爱听。泰文歌曲或者西洋歌曲我都爱听。ประโยคถัดไป หลังเลิกเรียน เขาไปเตะฟุตบอลหรือเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆบ่อยๆ下课后，他常跟朋友们去踢足球或者打篮球。下课后，他常跟朋友们去踢足球或者打篮球。ประโยคสุดท้าย ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ คุณพ่อพาลูกๆไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ่อยๆ放暑假的时候，爸爸常带孩子们去外府或者国外旅游。放暑假的时候，爸爸常带孩子们去外府或者国外旅游。คิดว่าฝึกฝนมาถึงตรงนี้นักเรียนคงจะเห็นความแตกต่างระหว่าง还是หรือว่าในประโยคคำถามกับ或者หรือว่าในประโยคบอกเล่าแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นรอบทบทวน ตอกย้ำประโยคเหล่านี้กับหงหล่าวซืออีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เนื่องจากประโยคยาวหงหล่าวซือจะไม่พาพูดเร็วนะครับ เอา speed ธรรมดา ให้นักเรียนพูดตามหล่าวซือได้แล้วกันครับ ประโยคที่1ครับ เธอจะดื่มชาอู่หลงหรือชาหอมมะลิ你要喝乌龙茶还是茉莉花茶คำตอบ ชาอู่หลงหรือชาหอมมะลิ ฉันดื่มได้ทั้งนั้น พูดว่า乌龙茶或者茉莉花茶我都可以喝ประโยคถัดไป เธอจะมาบ่ายวันนี้หรือเย็นวันนี้ได้ทั้งนั้น你今天下午或者今天晚上来都行。你今天下午或者今天晚上来都行。
ประโยคถัดไปครับ ในวันสุดสัปดาห์ ฉันมักจะอยู่ฟังดนตรีที่บ้าน หรือไปวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะประจำหรือบ่อยๆ周末我常在家听音乐，或者去公园跑步。周末我常在家听音乐，或者去公园跑步。ประโยคถัดไปครับ เพลงไทยหรือเพลงสากล ฉันล้วนแต่ชอบฟังทั้งนั้น泰文歌曲或者西洋歌曲我都爱听。泰文歌曲或者西洋歌曲我都爱听。หลังเลิกเรียน เขาไปเตะฟุตบอล หรือเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆบ่อยๆ下课后，他常跟朋友们去踢足球或者打篮球。下课后，他常跟朋友们去踢足球或者打篮球。ประโยคสุดท้ายครับ ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ คุณพ่อพาลูกๆ ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ่อยๆ พูดว่า放暑假的时候，爸爸常带孩子们去外府或者国外旅游。放暑假的时候，爸爸常带孩子们去外府或者国外旅游。อย่าลืมครับ ยามว่างให้หมั่นเอาคลิปการสอนของหงเหล่าซือมาฟังซ้ำ ดูซ้ำ ทบทวนซ้ำ เพื่อเป็นการตอกย้ำความรู้ แล้วอย่าลืมกด subscribe ที่ Channel ของหงเหล่าซืออีกทั้งกระดิ่งแจ้งเตือน และถ้าเป็น Facebook อย่าลืมกด follow และ see first นะครับ เพื่อที่ยามหงเหล่าซืออัปเดตความรู้ใหม่ๆ นักเรียนจะได้ไม่พลาด และถ้าหากว่ามีคอมเมนต์ข้อแนะนำข้อเสนออะไร หรืออยากให้หงเหล่าซือสอนเกี่ยวกับหัวข้ออะไร สามารถคอมเมนต์หรือแนะนำมาได้ครับ ยินดีเสมอครับ พบกับหงเหล่าซือในช่วงของการเรียนภาษาจีนครั้งต่อไป ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดครับ我们下次再见。